หรือมีเสียงบ่อยๆตรงนี้มันก็จะทำให้ข้อกระดูกหลวมด้วย ดังนั้นบางคนอาจว่าแล้วคนที่สะบัดคอสะบัดมือแล้วมันรู้สึกผ่อนคลาย มันถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อที่อยู่รอบข้อต่อตรงนั้นมันได้เคลื่อน มันได้คลายตัว แต่การสะบัดบ่อยๆตรงนี้มันไม่ดี เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อมันหลวมหรือมันเคลื่อนบ่อยๆตรงนี้มันจะทำให้เกิดอาการข้อหลวมได้นะคะ
โอเคนะครับ ไม่มีข้อคำถามกันใช่ไหมครับ ทุกคนบอกเรียนหลายรอบมากแล้ว มาตั้งแต่คอร์สหนึ่ง Anatomy for Massage เรียนกับอาจารย์ใหญ่ก็เรียนแล้วกำลังลง neuro ใช่ไหมครับ
อ๋อ
จัดกระดูกจัดได้บ่อยไหม
อ๋อ ปกติอย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ถ้าจัดเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นคอร์ส คอร์สในที่นี้หมายถึงว่าเขาจะนัดมาเลยเป็นจำนวนแบบว่า สองสาม วันมาจัดความถี่ใช่ไหมของคอร์สหนึ่งประมาณ สองสาม วันมาจัดรอบหนึ่ง คอร์สหนึ่งก็ประมาณ หกถึงสิบ ครั้ง อย่างที่บอกกลุ่มอาการกล้ามเนื้อกระดูกอะค่ะ ครั้งเดียวมันไม่หาย คอร์สเดียวก็ไม่หาย อาจจะต้องเพิ่มสักสองคอร์ส จริงๆ อันนี้ก็เข้าใจนะคะ มันไม่ได้เป็นการรักษาแบบเลี้ยงไข้ แต่ว่ามันเป็นกลุ่มอาการกล้ามเนื้อกระดูกตรงนี้เราต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เคลื่อนกระดูกให้เข้าที่กว่ามันจะ healing ตัวเองมันใช้เวลาอยู่ค่ะ
ครับผมท่านอื่นมีไหมครับ หรือว่าเดี๋ยวอ่ะเชิญครับ เดี๋ยวผมไมค์ให้ครับ
มันไม่ โอเคครับ คือมันจะมีปัญหาของคนที่
โครงสร้างของร่างกายมันมันไม่ค่อยดังมันสัญญาณนี้ปัญหาโครงสร้างของร่างกายที่เวลาเราสังเกตตัว ซี เจ็ด ทีนี้ในบางคนเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ ซี หก ซี เจ็ด ซี หนึ่ง ซี สอง ที่มันขึ้นมาเห็นชัดเจนเหมือนกันเลยไม่มีความต่าง เรามีจุด mark อย่างอื่นที่จะสังเกตเห็นไหมว่าอันนี้คือ ซี เจ็ด ชัดเจนไม่ใช่ C ไม่ใช่ ซี หก ไม่ใช่ ซี หนึ่ง
อ๋อ เพราะเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าจริงๆแล้ว spinal spinous process ใช่ไหมคะ ถ้าเราเรียนในส่วนของของต้นๆไปเนี่ยไอ้เจ้า ซี หนึ่ง เนี่ยจะไม่มี spinous process ดังนั้นเราจะคลำมันไม่ค่อยได้อยู่แล้ว แต่ ซี หนึ่ง มันจะเคลื่อนที่เป็นหลัก แต่ ซี เจ็ด ตรงนี้ค่ะ มันจะเห็นนูนขึ้นมาชัดเลยค่ะ ถ้าเราถ้าสมมติว่าเราคลำดูเนี่ย มันจะเห็นทุกอันใช่ไหมคะ ต้องให้เขาก้มคอลง พอมันก้มคอลงปุ๊บ มันจะเป็นกระดูกอันนึงที่มันนูนขึ้นมาสูงสุด ตำแหน่งนั้นแหละคือ ซี เจ็ด แล้วพี่ก็ค่อยไล่ขึ้นไป พอเป็น ซี หก ซี เจ็ด ก็เป็น ซี หก ต่อไป ถ้าก้มคอตรงเนี้ย
มัน มันจะมีปัญหาของคนที่มันไม่ชัดนะครับ
อ๋อ หมายถึงกรณีที่คนไม่ชัด
เพราะว่าเพราะว่า ประสบการณ์ที่เจอมามันจะมีหลายคนมากที่จะมีโครงสร้างแบบเนี้ยระหว่าง ซี หก ซี เจ็ดซีหนึ่งเนี่ยมัน
เพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณนี้เขายึดใช่ไหมคะ
แทบจะไม่ต่างเลย
อ๋อ ถ้ามันไม่ต่างอะค่ะพี่ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือความโค้งของในส่วนของ thoracic จริงๆแล้ว ซี หก กับ ซี เจ็ด อ่ะมันแยก ถ้าคนปกติจะแยกได้ง่าย แต่คนที่ผิดปกติปุ๊บอ่ะเราจะต้องเอากระดูกชิ้นอื่นมาร่วมด้วย ปกติแล้วระดับของ ซี เจ็ด อะค่ะ มันจะอยู่เหนือต่อ spine ของ scapula ไปนิดนึง เราต้องเอาจุดตำแหน่งอื่นมาช่วยด้วย หนึ่ง เหนือต่อ spine ของ scapula แล้วตำแหน่งที่ต่ำกว่า ซี เจ็ด ลงไปอ่ะอีกสี่ระดับ พี่ลองดูถ้าให้ถ้าให้เขาก้มหลังลงอะค่ะ ประมาณอีกสี่ระดับเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งของ thoracic ไม่งั้นพี่นับจาก thoracic ขึ้นไปก็ได้ ถ้าเราแยก ซี เจ็ด กับ ซี หก ไม่ได้
อ่ามันเป็นอย่างนี้ครับ เพราะว่าที่เคยเคยรู้มาเนี่ย เราใช้มือแตะตรงตรง spine spinous process เนี่ย ตัว ซี เจ็ด เนี่ย มันจะไม่เคลื่อนเวลาก้ม เวลาเงยก้ม แต่ถ้า ซี หก มันจะมีการเคลื่อนตัว ผมไม่แน่ใจว่าไอ้สูตรเนี่ยมันใช้ได้ไหม
สูตรเนี้ยค่ะมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อผู้ป่วยเนี่ย อย่างที่พี่บอกว่าถ้า C C ปกติ ซี เจ็ด มันจะไม่ค่อยเคลื่อนอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเป็นเริ่มเป็นกระดูกแกนกลางละ ส่วนใหญ่กระดูกต้นคอตั้งแต่ ซี หก จนถึง ซี หนึ่ง อ่ะมันจะเคลื่อนที่ได้ โดยเฉพาะ ซี หนึ่ง เคลื่อนที่ได้เยอะที่สุด แต่สูตรที่บอกว่า ซี หก มันเคลื่อนที่ได้ มันจะพบในกรณีที่ผู้ป่วยไม่มีปัญหากล้ามเนื้อตรงนี้ยึด แต่เมื่อไหร่ที่กล้ามเนื้อบริเวณใกล้ๆกับ ซี หก มันยึดมันเป็นพังผืดเนี่ย การเคลื่อนที่ของ ซี หก ก็น้อยลงเหมือนกัน ดังนั้นก็จะแยก ซี หก ได้ยากเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราจะแยกโดยการดูการเคลื่อนที่ จะพบในกลุ่มกรณีที่กล้ามเนื้อบริเวณต้นคอเนี่ยค่ะ มันไม่ได้มีการยึดตัวมาก แต่ถ้ายึดตัวมาก มันก็จะไม่ค่อยเห็นสันของกระดูก ซี หก เท่าไหร่ ดังนั้นนะคะให้ดูตำแหน่งกระดูกอันอื่นร่วมด้วย นอกจากจะดูที่การเคลื่อนที่ของกระดูก ซี เจ็ด คงที่ใช่ไหมคะ ซี หก เคลื่อนที่ได้ ก็ดูตำแหน่งของ thoracic ที่ต่ำกว่า ซี เจ็ด ลงไป อย่างที่บอกไปว่าถ้ามันต่ำกว่า ซี เจ็ด ลงไปเนี่ยประมาณ สี่ ระดับเนี่ยเราจะเห็น spinous process ไม่งั้นพี่ไล่จาก ซี สี่ ขึ้นไป นับไปอีก สี่ ระดับ แสดงว่าระดับต่อไปจะเป็น ซี เจ็ด ละ ถ้าเราแยกระหว่าง ซี หก กับ ซี เจ็ด ไม่ได้ เพราะว่าอย่างก็ก็เคยมีเหมือนกันค่ะ คือแบบมีมีเทรนเนอร์เขาก็เคยถาม เพราะว่าคนไข้ของเขาเนี่ยมีปัญหากระดูกบริเวณต้นคอเนี่ยจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันในการดูในส่วนของ spinous process บางคน spinous process ตำแหน่งเนี้ยมันไม่ได้หายแต่เหมือนว่ากล้ามเนื้อมันรั้ง เหมือนเขาจะเป็นลักษณะคอแบบนี้เลย เหมือนกล้ามเนื้อบ่ามันรั้ง บางคนติดข้อหลังอย่างเงี้ย spinous process มันโดนกล้ามเนื้อตรงนี้ยึดมาก มันจะไม่ค่อยเห็น ส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่ ซี ห้า ลงไปใช่ไหมคะที่พี่พบบ่อยๆ ใช่ เพราะว่า ซี ห้า ตรงนี้ค่ะมันจะอยู่บริเวณบริเวณต้นคอทางด้านล่างแล้วก็จะติดหน้าอกละกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะมีพวก rhomboid minor major พวกนั้นยึดระหว่างกระดูกซี่โครงกระดูกขอโทษทีกระดูกสะบักกับกระดูกต้นคออยู่ ถ้าเมื่อไหร่ที่กล้ามเนื้อมันมีการยึดตัวมากๆ มันก็จะทำให้เราไม่ค่อยเห็นได้
ครับผมเดี๋ยวอาจจะให้ชัดเจนเดี๋ยวตอนปฏิบัติอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะมีการวัดการอะไรอีกทีหนึ่งนะครับหลายคนสงสัยนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวหลังปฏิบัตินะครับมีการตรวจ
ส่วนใหญ่อะค่ะในในในกระดูกตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีคำถามอาจจะไปถามเจอจริงๆตอนที่เจอเคสจริงๆเพราะว่าเจอเคสจริงๆอย่างที่บอกไว้ว่าอันนี้เราพูดในเชิงของกลุ่มที่เราเห็นปกติที่เราจะเห็นกลุ่มกระดูก
ระดับกระดูกอีกที
ซี หนึ่ง ซี เจ็ด Thoracic สี่ระดับนะแล้วเราเห็น lumbar ทางด้านล่างแต่พอเจอคนที่เป็นพยาธิสภาพอะค่ะบางทีตำแหน่งที่กล้ามเนื้อเขายึดรั้งมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่ด้านข้างตรงเนี้ยมันดึงไปแล้วเราจะเห็น spine ไม่ชัดเจนต้องดูเป็นกรณีไปเดี๋ยวอาจจะเจอคำถามอีกทีหนึ่งตอนที่เรียน
ตอนตรวจตอนเรียนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวใครนึกภาพตามคำถามเพื่อนไม่ทันนะครับเดี๋ยวในตอนตรวจอีกทีนะฮะ
แล้วอาจจะแบบว่ามันจะมีอีกอันนึงอะค่ะก็คือไม่รู้ว่าถ้าบางคนอาจจะเจอเคสผู้ป่วยหรือคนไข้มาเยอะๆหรืออาจจะเจอกับญาติพี่น้องเนี่ยจริงๆ spinal cord หรือพวกระบบประสาทเนี่ยจริงๆเป็นอะไรที่ใกล้ตัวและน่าสนใจเพราะว่าอย่างกระดูกสันหลังตรงเนี้ยก็มีผลกับเส้นประสาทถ้ามันเคลื่อนที่ผิดรูปจริงๆถ้าหาความรู้เพิ่มเติมอะค่ะอยากลองลองให้ไปดูเกี่ยวกับเส้นประสาทแล้วก็กระดูกสันหลังเพิ่มเติมสำหรับการจัดกระดูกนะคะอาจจะเป็นการต่อยอดไปในอนาคตได้อย่างเงี้ย
ครับผมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ โอเคนะครับถ้าไม่มีคำถามนะขอขอบคุณนะครับ part แรกนะครับอาจารย์บอยอาไตตะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
นะครับเป็นอย่างสูงนะครับ ครับก็ที่เราได้ทบทวนนะครับกายวิภาคศาสตร์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับระบบต่างๆไอการระบบ โรคต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับกระดูกกล้ามเนื้อนะครับที่เราใช้ นะครับผมลำดับต่อไปครับผมขออาจจะขอเรียนเชิญนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนาชยธวัฒน์นะครับหัวหน้าสาขาการแพทย์แผนไทยนะครับคณะศาสตร์และเวชศาสตร์นะครับมากล่าว อะไรกับพวกเรานิดนึงนะครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ คือให้มากล่าวแค่นี้ก็แค่นี้ก็พอเนาะ มันไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ ก็ขอบคุณเห็นพระอาจารย์มาน้องเห็นอาจารย์เบียร์มากับทีมงานก็ชื่นใจละนะที่มหาลัยปทุมธานีได้มีโอกาสนะครับ สาขาการแพทย์แผนไทยของเราได้มีโอกาสรับใช้ ก็สถานที่ก็ดูจะคับแคบไปเลย ทั้งๆที่แต่ก่อนก็ไม่ไม่เคยเล็กแคบขนาดนี้เนาะ พอพระอาจารย์มานี่ก็ล้นห้องเลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีมากๆ ก็ที่ที่มหาลัยปทุมธานีเนี่ยนะฮะ คณะสหเวชศาสตร์ของเราเนี่ย ก็มีสาขาวิชาเทคนิคการแพทย์นะครับ ซึ่ง ถามว่าเปิดทำไมก็มันเป็นความต้องการของสังคมนะครับ ก็ก็ก็เปิดขึ้นมานะ แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรที่ลูกหลานจะเข้ามาเรียนนะครับ ตอนนี้ก็รับได้ หกสิบ คนก็เกินอยู่นะฮะ รับเผื่อมาแล้วก็คนที่ไม่อยากเรียนหรือเรียนไม่ไหวก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย มีสาธารณสุขชุมชนนะครับ แล้วก็มีแพทย์แผนไทยนะ ซึ่งก็ก็เป็นเอี่ยวเอี่ยวหนึ่ง ซึ่งอาจารย์กอล์ฟก็มาช่วยเรื่องของการจัดฝึกอบรมภายนอกนะฮะ ท่านท่านก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่นี่ แล้วก็หลักสูตรของมหาลัยปทุมธานีเนี่ยนอกจากเป็นแพทย์ไทยขอไข่แล้วเนี่ยเราก็ทำกอไก่ด้วย นะครับเพราะว่าทุกมอตอนนี้ก็ทำกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นรังสิตธุรกิจบัณฑิตเนี่ยนะฮะก็ว่ากันไปไม่เป็นไรนะถามว่าทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อให้คนที่อยากจะมีใบประกอบวิชาชีพเขาสมหวังนะครับก็แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเราก็มาช่วยกันพัฒนาวิชาชีพในเรื่องของของกอไก่แล้วเนี่ยเราก็มีขอไข่แล้วอยู่เดิมซึ่งอันนี้ก็เรียนสี่ปี ถามว่าทำไมต้องได้ใบขอไข่ใบขอไข่มันมีความสำคัญตรงที่เป็นแพทย์แผนไทยบัณฑิตนะครับก็เหมือนกับมสธ นะ แต่แต่เพียงมสธนี่ก็เปิดโอกาสให้คนทั่วไปไปเรียนได้นะครับ คือคนที่ประสงค์ที่จะบรรจุในตำแหน่งแพทย์แผนไทยในระบบบริการสาธารณสุขของรัฐเนี่ยเงื่อนไขที่หนึ่งต้องแพทย์แผนไทยบัณฑิตก่อน ไม่อย่างนั้นจะโดนไปสามร้อยชั่วโมงเป็นผู้ชงผู้ช่วยซึ่งทุกคนก็ไม่อยากเป็นเนาะอยากจะเป็นแพทย์แผนไทยตัวจริงแล้วก็สิ่งที่ ต้องมีประกอบกันก็คือใบเวชกรรมไทย แต่พอมีใบแล้วเนี่ยนะนั่งงงในดงใบประกอบ ลูกเล่นเนี่ยสำคัญที่อาจารย์เบียร์ที่พระอาจารย์มาเนี่ยอันนี้อย่าเรียกว่าลูกเล่นเลยผมผมถือว่าเป็น ไม่รู้สิพอผมผมเห็นคลินิกนะไม่ว่าจะเป็นคริสเหลียงของสิงคโปร์หรืออะไรเนี่ยไอการจับดัดดึงอะไรต่างๆเนี่ยแล้ว มันเปลี่ยนแปลงไปเลยจากที่โอยโอยโอยเนี่ยแล้วก็เดินออกไปตัวลอยปลอได้เนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นอย่าเรียกว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นวิชาหนึ่งที่สำคัญในสาขาการแพทย์แผนไทยในอนาคตนะครับเพียงแต่เมื่อไหร่จะได้คุยกับทางสภาให้ชัดเจนเนาะ ตอนนี้เราเราเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะส่วนเติมเต็มเขาอยู่จริงๆมันควรจะเป็นหลักด้วยซ้ำในความรู้สึกของผมนะครับ แล้วก็เนื่องจากการพัฒนาวิชาชีพเนี่ยเรื่องสำคัญคืองานวิจัยนะครับโดยเฉพาะงานวิจัยทางคลินิก มหาลัยปทุมธานีก็เลยเปิดหลักสูตรการแพทย์แผนไทยมหาบัณฑิตขึ้นมาด้วย ถามว่าใครจะมาเรียนได้จบอะไรมาก็เรียนได้ครับ เอาอย่างนั้นเลยเหรอก็เอาอย่างนั้นแหละครับมีคนจบบัญชีก็มาเรียน แต่คนที่ไม่มีใบอะไรเลยเนี่ยที่นี่ขอให้ ไปเรียนกอไก่สักใบหนึ่ง คือบางคนเรียนกอไก่ก็ยังสอบใบไม่ได้บอกไม่เป็นไรเอาใบประกาศอันนั้นมาร่วมกับปริญญาของคุณนะแล้วก็มาเรียนปริญญาโทได้ ถามว่าเรียนเอาไปทำอะไร ก็เรียนให้รู้เป็นครูเขาไงเพื่อจะพัฒนาวิชาชีพอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับคือคุณจะสอนปริญญาตรีคุณก็ต้องจบปริญญาโท คุณจะสอนปริญญาโทคุณก็ต้องจบปริญญาเอกซึ่งมหาลัยปทุมธานีก็บอกว่าเอาละเราพยายามเราจะทำหลักสูตรปริญญาเอกในอนาคตด้วยนะครับเพราะว่าการพัฒนาวิชาชีพเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ นะอะไรที่ที่มันมาร่วมกันได้แล้วก็ทำให้วิชาชีพเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยที่นี่ไม่ได้ขัดข้องท่านอธิการก็เห็นด้วยทุกอย่างให้ทำนะครับแล้วก็ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะได้แนะนำแล้วว่าหลักสูตรนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็เรียนปริญญาโทอยู่ ผมผมยินดีนะครับถ้าจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของท่าน ผมผมก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างเรื่องของงานวิจงวิจัยอะไรเนี่ยนะถ้าอยากจะสนุกหรือว่า ที่ปรึกษาท่านไม่ตอบให้ถูกใจสักทีก็นะผ่านอาจารย์ก๊อฟมาได้เลยผมยินดี นะไม่ไม่ได้กลัวมันจะยากเย็นอะไรผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรยากหรอกในโลกนี้ถ้าถ้าเราค้นคว้าได้อ่านแล้วรู้เรื่องนะครับ คือคือถ้าเรียนอยู่แล้วมันติดติดขัดขัดคาคาอะไรยังไงเนี่ย มาแซะให้ได้ก็ก็ยินดีไม่คิดตังค์ครับสนุกสนานผมชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน นะครับ <laughs> ก็ ก็ผม จริงๆแล้วถ้าถ้าถ้าคีย์ชื่อผมเข้าไปเนี่ยเนาะวัฒนาชยธวัฒน์เนี่ยนะทั้งไทยทั้งอังกฤษเนี่ย ก็จะเจอบทความเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยผมแทบจะไม่ได้ทำเรื่องอื่น หลายๆคนมีใบประกอบนะผมถามเล่นๆปฏิทินการแพทย์แผนไทยที่ใช้ในตำราเวชกรรมไทยเนี่ย ใช้ปฏิทินอะไร ถามเล่นๆ ทำไมอ่ะไม่รู้ แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่พระอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษคัมภีร์สมุฏฐานวิจัยใช่ป่ะ หรือไม่มีใครมีใบประกอบเดี๋ยวถามก่อนมีเปล่า ฮะ จันทรคติ ปฏิทินจันทรคติมีโครงสร้างอย่างไร คือคือคือไม่ได้ไม่ได้มาตบหน้ากันเนาะ เออ จันทรคติเป็นไงไหนเล่าให้ฟังดิ <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้มาสอบกันนะอย่าโกรธกัน จันทรคติเนี่ยมีลักษณะพิเศษคือ เดือนคู่มีสามสิบวัน เดือนคี่มียี่สิบเก้าวัน ปีหนึ่งคู่บวกคี่ก็คือห้าสิบเก้าคูณหก สามร้อยห้าสิบสี่วัน แต่พระอาทิตย์ เนาะโลกวิ่งรอบดวงอาทิตย์สามร้อยหกสิบห้าเศษหนึ่งสี่วันหายไปไหนสิบกว่าวัน ทำไง คัมภีร์คุณหลอกผมแล้วนี่มันใช่จันทรคติเปล่าไม่ใช่เดือนแปดที่สองหายไปไหนในคัมภีร์สมุฏฐานวิจัย เดือนเจ็ดที่เติมเข้าไปอีกวันหนึ่งหายไปไหน เคยพูดไหมในคัมภีร์ ไม่เคย ดังนั้นข้อสรุปของผมก็คือ เราใช้สุริยยาตสามร้อยหกสิบองศาเป็นเกณฑ์ ลองไปอ่านดูสิฤดูสามฤดูหกรวมกันสามร้อยหกสิบไม่เคยเป็นเลขอื่นเลย จริงไหม แล้วครูเคยบอกถูกไหมแบบนี้ หาไหม อันนี้ก็มาเฉลยที่นี่ ถามว่าเรื่องอย่างนี้ต้องไปสนใจด้วยเหรอท่องให้ได้ก็สอบได้ มันไม่ใช่ที่สุดของศาสตร์อะแล้วมันจะพัฒนาไปยังไงอะ ถ้าเรา เนาะเช้าก็เข้าชั้นเรียนคุยกับเพื่อนเย็นก็กลับบ้านเฮ้ยจำได้ทั้งเล่มแล้วบอกว่าบรรลุธรรมบรรลุไหม ไม่ใช่ ดังนั้นถ้ามันจะพัฒนาแพทย์แผนไทยไปได้เนี่ย ก็ขอให้ตั้งสมมติฐานเนาะ เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้จริงไหม แล้วเราก็ค่อยๆหาความจริงกันไป ก็จะสนุก ก็จะสนุก อันนี้เป็นเรื่องเล่าเฉยๆเนาะ เป็น เป็นข้อสังเกตที่ผมสนให้เขาเรื่อง เนาะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจะกวนเวลามากกว่านี้ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกใจขุ่นข้องหมองใจอะไร ถ้าผมยังอยู่นะครับ หรือผ่านอาจารย์ก๊อฟมาก็ยินดีแก้ไขได้แก้ไขให้ทันที ถ้าแก้ไขยังไม่ได้เอาไว้รอบหน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขในการอบรม สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนาชัยสวัสดิ์นะครับหัวหน้าสาขาการแพทย์แผนไทยนะครับมหาวิทยาลัยปทุมธานี ครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเชิญอาจารย์เบียร์นะครับนิตยธรแพร่ม้านะครับมาร่วมเป็น พิธีกรร่วมกับผมหน่อยนะครับเพราะวันนี้ก็คือต้องยอมรับว่าเป็นคนแรกของผมเหมือนกันที่ได้เชิญพระอาจารย์มานะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามีพิธีการนะครับที่อาจจะไหว้ครูอะไรนิดหน่อยจะได้ให้พี่เบียร์หรือว่าอาจารย์เบียร์ของพวกเรานะครับเป็นคนนำเชิญครับพี่เบียร์ครับ
ขอ นิมนต์พระอาจารย์ด้านหน้าเลยครับผม มีพี่ๆคนไหนที่ พี่ๆน้องๆคนไหนที่ กล่าวปาเจราได้บ้างยกมือขึ้นฮะ มีไหมครับ?